ในยุคดิจิทัลที่ดวงตาของเราต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาไม่ว่า จะเป็นจากหน้าจอคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟน หรือแสงสีฟ้าประดิษฐ์ปัญหาตาแห้งตาลา และสายตาเสื่อม จึงไม่ใช่แค่เรื่องของผู้สูงอายุอีกต่อไป แต่กำลังเกิดขึ้นกับคนทุกวัย Optivision จึงถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของดวงตาอย่างแท้จริง ทำไมคุณถึงควรเริ่มดูแลดวงตาตั้งแต่วันนี้ ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ และเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยให้เรารับรู้โลกได้อย่างชัดเจน แต่ในปัจจุบันโรคเกี่ยวกับดวงตาเช่นจอประสาทตาเสื่อม ต้อกระจกตาแห้งสายตาลดลงกำลังเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มต่างๆ ดังนี้ ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงสูงต่อการเป็นต้อกระจก และจอประสาทตาเสื่อมจากกระบวนการเสื่อมตามวัย พนักงานออฟฟิศนักเรียนนักศึกษา ที่ใช้สายตาเพ่งหน้าจอ ตลอดวันมักมีปัญหาตาแห้งปวดตาการปรับโฟกัสลดลง ผู้ที่มีประวัติโรคตา หรือโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงเสี่ยงเส้นเลือดในจอประสาทตาเสียหาย แล้วทางออกที่ปลอดภัยและได้ผลคืออะไร Optivision ฟื้นฟูและปกป้องดวงตาจากต้นตอของปัญหา Optivision คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาในรูปแบบแคปซูลที่ผ่านการคิดค้นสูตร โดยผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยาด้วยส่วนผสมพิเศษที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารอาหารเฉพาะทางเพื่อดวงตาโดยตรงช่วยให้คุณ บำรุงสายตาลดความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจก ลดความเสี่ยงของภาวะจอประสาทตาเสื่อม ปกป้องเซลล์ในจอประสาทตาจากความเสียหาย โดยลดการเกิดอนุมูลอิสระ ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตา บรรเทาอาการตาแห้งที่เกิดจากการใช้สายตานาน ฮ่าฮ่า ป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาจากแสงจ้าหรือสารเคมี ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูเซลล์รับแสงในดวงตาที่ถูกทำลาย จุดเด่นของ Optivision ที่คุณไม่ควรพลาด สารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยใช้ได้ต่อเนื่องโดยไม่สะสมสารพิษ สูตรเฉพาะทางที่รวมวิตามินเกลือแร่ และสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับดวงตา ได้รับการพิสูจน์จากผู้ใช้งานจริงหลายพันคนในหลายประเทศ สะดวกต่อการรับประทานในรูปแบบแคปซูลพกพาง่ายใช้ได้ทุกวัน ใครควรใช้ Optivision Optivision เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลดวงตาทุกกลุ่มโดยเฉพาะ ผู้สูงอายุที่ต้องการชะลอการเสื่อมของสายตา และป้องกันโรคตาต่าง ฮ่าฮ่า พนักงานออฟฟิศช่างเทคนิคผู้ใช้คอมพิวเตอร์ หรือมือถือเป็นประจำ นักเรียนนักศึกษาที่เรียนหนักใช้สายตาต่อเนื่องยาวนาน ผู้มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา เช่นเบาหวานขึ้นตาความดันในตาสูง หรือเคยผ่านการผ่าตัดดวงตา ผู้ที่เริ่มมีอาการสายตาพร่ามัวแสบตาตาแห้งหรือแสงจ้าทำให้ระคายเคือง อย่ารอจนดวงตาของคุณส่งสัญญาณเตือน ดูแลได้ตั้งแต่วันนี้ด้วย Optivision ดวงตาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของการรับรู้ แต่เมื่อสายตาเริ่มเสื่อมแล้วการฟื้นฟูไม่ใช่เรื่องง่ายอย่ารอให้ปัญหาสะสมจนเกินแก้เริ่มดูแลดวงตาของคุณ และคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ด้วย
Optivision.
สั่งซื้อวันนี้เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ พร้อมคำปรึกษาฟรีจากผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา Optivision บำรุงดวงตาให้แข็งแรงจากภายในสู่การมองเห็นที่ชัดเจนทุกวัน คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา สองถึงสาม วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า